ทุกคนเอ้ย พี่หนูอยากสิฮ้องว่า ไชโยจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาไชโยซอยพี่หนูแน่จ้า หลังจากย่างกระต้องกระแตงมาบ่พ้อเห็ด พ้อดอกน้อยๆ มาเบิ่งดอกนี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยพี่หนูแน่จ้า ปื๊ด โถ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  โอ้โอ้โอ้ แบกถ่ายรูปคักๆ ก่อนดู มันคือมาโพดมาโพแท้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ปื๊ด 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 ทุกคน ไปเบิ่งเด้อ ป๊าด สวัสดีตอนเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีกันในป่าเห็ดคือเก่าเด้อจ้าเด้อ พี่หนูพามาเจาะเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานนั่น พี่หนูเห็นอยู่ในหลืบพุ้นจ้า นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย มันเกิดมาสิ มันบ่ใหญ่เด้จ้า คันเกิดมาสิ เห็นบ่ นี่ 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 ดอกหนึ่งพี่ อยู่ข้างในพี่จ้า นี่ โอ้ บ่ใหญ่ปานใดก็เอาโลดจ้ะ มันเกิดมาพิการจ้ะทุกคนจ้า นี่จ้ะ นี่ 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 เห็ดเผิ้งหวาน เอา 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 ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจนั่นแหละจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ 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 เห็ดเผิ้งหน้านี่สิบ่มีหนอนเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ ได้สามจุ่มจ้ะ นี่ เดี๋ยวพี่หนูตัดขาเอาก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเอ้ย พี่หนูอยากสิฮ้องว่า ไชโยจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาไชโยซอยพี่หนูแน่จ้า หลังจากย่างกระต้องกระแตงมาบ่พ้อเห็ด พ้อดอกน้อยๆ มาเบิ่งดอกนี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยพี่หนูแน่จ้า ปื๊ด โถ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  โอ้โอ้โอ้ แบกถ่ายรูปคักๆ ก่อนดู มันคือมาโพดมาโพแท้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ปื๊ด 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 ทุกคน ไปเบิ่งเด้อ ป๊าด ปื๊ด โอ้โอ้โอ้ย ป๊าด เสียดายขาเป็นหนอน โอ้ย แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ ป๊าด มันไม่ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเบิ่งแน่ แล้วเบิ่งแน่จ้า โอ้ย แล้วเบิ่ง มา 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 พี่หนูสิตัดขาเอาจ้า บ่เกี่ยวทางในหนอนตรงนี้เอา โอ้ย มันไม่ใหญ่แต่พี่น้อง โพดดีๆ เนาะ เบิ่งดู โอ้โถโถ มา พี่หนูสิตัดขาให้เบิ่ง ฮู้อยู่ว่ามันเป็นหนอนจ้ะนี่ นี่ เสียดายมากเลยอะ พุ้นน่ะ บาด ดูดู โอ้ย ขางามมากินของข่อยจนเบิดดู พี่น้อง บ่เหลือแล้วจ้านี่ โอ้ มาเสียดายแท้ โอ้ย โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ บ่ได้กินเลยจ้ะ ป๊าด พี่หนูผ่าเคิ่งเบิ่งกันน่ะ มีเกือบฮอดจอมมันพี่น้องเบิ่ง โอ้ย มาเสียดายแท้ พี่หนูบ่ได้มาตรงนี้เด้เมื่อวานนี่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้เลย ขอบก็บ่ได้ เอาตรงนี้ เอาแค่นี้เนาะ โอ้ย พี่น้อง พี่หนูก็มาเสียใจแฮงแท้ อือฮึ นี่ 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 เอาแค่นี้จ้ะ นี่ นี่ เอาแค่นี้ แค่นี้ก็สิเอา มันหายาก เห็ดปลายฤดูกาล โอ้ย เดี๋ยวแฮงเพิ่นว่าไชโยพะนะ เป็นตาเหลือโตนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เห็ดอ่อนๆ ได้ถิ่มหมด โอ้ย เหลือใจ นี่ พี่หนูก็สิเอาแค่นี้แหละจ้ะ นี่ เนาะ นี่ เอาแค่นี้จ้ะ โอ้ย งาม บักอย่างงามเน่าวันนี้แม่ เงือดหลาย ไปหาต่อเทื่อพ้ออีกเนาะจ้ะเนาะ อุตส่าห์ว่าไชโยเนาะจ้ะเนาะ แต่เหลือโตนสาดเนาะจ้ะทุกคน จ้า ทุกคน นี่ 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 พี่หนูย่างมา พี่หนูพ้ออีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ โอ้ย อย่าเน่าเด้อลูกเอ้ย ดอกนี่ อย่าเน่าเด้อ อย่าเน่าเด้อ นั่น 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 นี่ จ้ะ พี่น้อง พี่น้อง เอ้ย ดอกน้อยๆ ก็เอา นี่จ้ะ โอ้ย คือสิบ่เน่าดอกจ้านี่ ไป หากันต่อจ้า ทุกคนจ้า จ้า ย่างไปย่างมา มาพ้อดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งจ้า ห่วย ว่ามันสิได้ป่นอยู่ติมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย เนี่ย เอาจ้า จังซี่ก็ได้ เนาะจ้า ไป หาเบิ่งอีกจ้า ลางเทื่อพ้ออีกเนาะจ้าเนาะ ตื่มกันไปจ้า นี่จ้า ดอกน้อยดอกหนึ่งตะเปาะอยู่นี่ นี่ พี่หนูมาหยุดดู เดี๋ยวพี่หนูจะให้ดู เป็นหยังพี่หนูค่อยมาหยุดดูนี่จ้ะ แสดงว่าเมื่อวานมีคนมา แล้วเขาเห็นเห็ดจ้ะ เขาก็เลยย่ำป่า ดูเหมือนว่าเขาย่ำป่าหาเห็ดจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วพี่หนูก็เลยมาหยุดดู ก็เลยพ้ออีหลีจ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ จุดสังเกตนะจ๊ะเนาะ ถ้าฮอยเขาย่ำๆ ป่าแสดงว่าเขามาหาเห็ด ก็แบ่งเขาได้เห็ดจ้ะ แล้วเขาก็ดูข้างๆ ว่ามันยังมีเหลือบ่ นี่ก็เหลืออีหลีจ้ะดอกหนึ่งจ้ะ เนี่ย ไปหากันต่อจ้ะ จ้า นี่จ้ะ ดอกน้อยดอกหนึ่ง นี่ เมื่อกี้พี่หนูเห็นพ่อใหญ่หนึ่ง ฝรั่งจ้ะ ฝรั่งสวิสจ้ะ ได้เห็ดเซอร์มัวสองสามดอก ก็เห็ดมัน ก็เห็ดดำขยุมหนึ่ง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ยมักย่างป่าคือกันกับพี่หนู คุยกันแล้วก็เดินแยกกันจ้ะ นี่จ้ะ พี่หนูได้อีกดอกหนึ่งแน่นๆ ไป จ้าทุกคน ตอนนี้พี่หนูย่างลัดป่าลัดหกมาคนเดียวเลยจ้ะ นี่จ้ะ ป่าเห็ด เมื่อกี้พี่หนูพ้อพ่อใหญ่ฝรั่ง แล้วน่ารักน่ารักจ้ะ แล้วเก็บเห็ดดำหน่อยๆ เก็บเห็ดเซอร์มัวหน่อยๆ คนสวิสเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้เห็ดหายากเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ปีนี้เห็ดเกิดน้อยมากๆจ้ะ เป็นนำอากาศ เป็นนำฝนนำฟ้าจั่งซี้แหละจ้ะทุกคนจ๋า เนาะจ้ะ พี่หนูว่าบ่ค่อยมีเห็ดจ้ะ พี่หนูก็ได้ซ้ำเนี่ย เนี่ย ถ้าว่าคนเดียวพี่หนูพอแกงเนี่ย พี่หนูกินบ่หมดได้จ้ะนี่ เนี่ย ถ้าเป็นพี่หนูกินคนเดียว พี่หนูกินบ่หมดได้จ้ะ แต่ว่าพี่หนูก็เดินเลาะๆเบิ่งว่าสิมีอีกบ่ แล้วก็เป้าหมายของพี่หนูคือ พี่หนูสิไปเบิ่งเห็ดดำป่าสุดท้าย พี่หนูสิว่าจั่งใด ป่าสุดท้ายที่เฮ็ดคลิปป่าเห็ดป่านี่ปีที่แล้วนะจ๊ะ ไกลๆพุ้นนะจ๊ะ ทีนี้พี่หนูก็เลยถือโอกาสเดินเลาะในป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่พาทุกคนย่างป่าจ้ะ นี่จ้ะ ป่าเห็ดพี่หนูประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ หนูก็พาทุกคนย่างป่าไปนำกัน คือจะได้เห็นบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ใจพี่หนูอยากไปเบิ่งเห็ดดำมากกว่า แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานก็มาเลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไม้ตีตา จั่งซี้แหละจ้ะ <laughs> ป่าเห็ด เพราะว่าพี่หนูอยากมาเลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหาลางเทื่อพ้อจั่งซี้นะจ้ะ ก็ดีใจ ก็สิได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า ก็นี่แหละ ก็จะ ก็ได้ก็ซ้ำลำพังพี่หนู พี่หนูไปหั่นๆ พี่หนูต้มแล้วพี่หนูพอแกงจ้ะ ที่พี่หนูได้เนาะจ้ะ แต่ว่าพี่หนูก็อยากไปเก็บเห็ดดำ พี่หนูบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยจ้ะ ปีนี้ท้ายสุดเลยกับ มันจะมีเห็ดดำกับเห็ดหนังไก่จ้ะ ตรงนั้นจ้ะ ทุกคนจ้ะ เนาะ ไป บัดนี้เฮาไปกันเลยจ้ะ พี่หนูพาย่างป่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พี่หนูพาย่างป่าเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ระหว่างทางก็สิเจอเห็ดถ่าน เห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดง เห็ด นี่จ้ะ ในพื้นเห็นบ่ เนี่ย มีเห็ดหลากหลายจ้ะ ที่พี่หนูบ่เก็บ นี่ก็ครอบครัวเห็ดแดงเห็นบ่จ้ะ นี่ เต็มเลยจ้ะ มีหลายเห็ดจ้ะ พี่หนูบ่เก็บ เพราะว่าพี่หนูสิเป็นคนที่แบบว่า เห็ดใดที่พี่หนูบ่กิน พี่หนูสิบ่เก็บเด้อจ้าทุกคนจ๋า <laughs> เข้าใจตรงกันนะคะ ไป เฮาไปกันเลยจ้ะ ไปเบิ่งเห็ดดำกันท้ายป่าเนาะจ้ะเนาะ ไป เบิ่งมือด้วย แห้งหมด ไป จ้าทุกคนจ๋า ระหว่างทางที่พี่หนูจะเดินไปป่าเห็ดดำเนาะจ้ะ พี่หนูเหลียวมาเห็นเห็ดกอใหญ่แหมจ้ะทุกคน เหลียวเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่หนูจะเอากระต่าพี่หนูวางข้างๆให้เบิ่งเด้อ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ไอ้หัวซะๆ มันมาใหญ่คักใหญ่แน่แต่พี่น้อง เกือบท่อกระต่าพี่หนู โอ้ย แข็งตึกเด้จ้ะนี่นะ เอ้ย เป็นตาปิ้งป่นแซ่บเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูบ่เอาดอกจ้ะ พี่หนูถ่ายทุกคนได้เบิ่งซื่อๆจ้ะ มันใหญ่จ้ะ ปั๊บ จ้า ทุกคนจ๋า นี่จ้ะ พี่หนูมาถึงป่าเห็ดดำพี่หนูแล้วจ้ะ นี่ มันพันใหญ่ปานใด เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตายไปก็มีจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวค่อยมาเก็บจ้ะเนาะ ให้มันใหญ่ก่อน เดี๋ยวพี่หนูเห็นทางหลัง เห็นนะ เห็นนางไก่จ้ะ ไปเฮาไปเก็บเห็ดนางไก่กันจ้ะทุกคนจ้ะ เห็ดนางไก่ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ นี่ทางนี้อีกจ้ะ โอ้ย นี่ นี่จ้ะ ไป เดี๋ยวพี่หนูพาไปเลาะ ป๊าด พุ้นนะจ้าทุกคนจ้า พุ้นนะ เต็มเลยจ้า พุ้น ปื๊ดโธ่ ทุกคน บาดนี้ คืองามแท้ เดี๋ยวพี่หนูสิเก็บเอาดอกใหญ่มันก่อนนะ เนาะจ้าทุกคนจ้า โอ้ย หลายนำเด้จ้า โอ้ย งามงามจ้า มา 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 เออ โอ้ โอ้ มา มาเก็บกันจ้า มาเก็บกันจ้า เอาดอกใหญ่มันเนาะ พี่น้อง เอาดอกใหญ่มันจ้า นี่ นี่ งาม นี่ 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 เอาไป เดี๋ยวดอกน้อยเฮาค่อยมาเก็บ บัดสุดท้ายอีกเนาะจ้ะเนาะ แม่ มันงามแม่ ขาเหลืองห้อยเลยทุกคน อยากกินยำเด้บาดนี่ เห็นงามๆเสีย เนี่ย เป็นไงทุกคน โอ้ เต็มเลย นี่ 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 อึ๊บ อึ๊บ แล้วพี่หนูสิย่างทางไหนบาดนี่พี่น้อง มันหลาย ขาวเหลืองเต็มเลย อือฮึ อึ๊บ มันงาม เอาโลดจ้า นี่ เบิ่งแน่ โซ่ พุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่หนูขยับหม่องมันเนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง งามหลาย พ่อใหญ่ถ่าอยู่ข้างนอกแล้วจ้ะ บ่ไกลจ้ะ ให้พี่หนูเห็นแล้วถ่า นี่ โอ้ย มือก็ได้เนาะ จังได๋จังถิ่มเห็ดบ่ถือกะตา เบิ่งแน่ เอาอันใหญ่มันก่อน พี่น้องเอ๋ย เนาะ อันน้อยเดี๋ยวเฮาค่อยมาเอาทีหลัง นั่น ทุกคน เนี่ย มันงามแท้ ยุ้มมาโลดละ นี่ นี่ ไปกินน้องเอ้ย ไอ้ฝนตก เห็ดงามบัดนี้ เห็ดก็งามงาม อดเก็บบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปจักบาทก็ลืมข้าว มันงามหลายพี่น้อง ข้างหลังก็งาม ปื๊ด เอา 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 คันงามจังซี่ อดใจบ่ไหวดอกจ้ะ พี่หนูอะ ทีแรกว่าสิบ่เก็บเลยจ้ะ แต่มันหลายแล้ว มันก็งามนำ แต่อดใจบ่ไหวจ้ะ นี่สงสัยโดนสัตว์เหยียบเน่า เบิ่งแน่พี่น้อง เฮ้ย เบิ่งแน่ เฮ้ย งามเว้ยล่ะ นั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหันไปเบิ่งข้างหลังเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูจะพาเบิ่งจ้ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ทุกคน เพีย พุ้นน่ะ ทุกคน พุ้น ในป่าหญ้าพุ้นน่ะ พุ้น งามงาม เบิ่ง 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 พี่หนูทยอยเก็บก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิพาเก็บหม่องงามเนาะ หม่องใดบ่ มา ทุกคนเก็บ งามงาม เฮ้ย เห็ดจั่งใด๋มางามแท้ โอ้ เบิ่งนี่ ขาเหลือง ขางามคัก อ้วนนำนะ นี่ เดี๋ยวเบิ่ง พี่หนูสิให้เบิ่งอันมันใหญ่แล้ว เต็มเลยจ้ะ ปาดพุ้นน่ะ พูด ยาวเข้าไปทางพุ้นหลายหลายทุกคน เนี่ย หนูสิให้เบิ่งอันใหญ่แล้ว ปาดพี่น้อง เห็นมันใหญ่ หยุมเลย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ งามบ่จ้ะ เอาเลยเด้อนี่จังซี้พี่หนู เดี๋ยวเบิ่งนี่จ้ะพุ้นน่ะ ปื๊ด ตะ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  เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่หนูขยับโตแป๊บหนึ่ง พี่หนูก็แฮงแต่ปวดขาปวดแข้ง พี่หนูขยับโตยากจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแน่พี่น้อง เอ้ย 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 นี่ ดึง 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 เฮาดึง ยุมเอา ยุมเอาโลด เดี๋ยวพ่อใหญ่ลาวสิเอิ้น สิว่าเฮ็ดหยังอยู่โดนแท้ สิว่า เนาะ ยุมเอาเลย โอ้ย ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งแหน่ อื้อ สะใจแท้วะ หม่องนี้แหม งามแท้ ดอกน้อยจ่งไว้ เดี๋ยวมาเก็บอีก ตรงนี้บ่ค่อยมีคนฮู้ดอกเด้อจ้ะ มีแต่พี่หนูพาพี่ปู่มาแค่นั้นเองจ้ะ บ่มีคนฮู้ดอกจ้ะตรงนี้ จ่งไว้ก็อยู่เหลือจ้ะ ปีที่แล้วแต่ลืมขากล้องไว้ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ แต่ตรงลืมขากล้องจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูแบกป้าเก็บก่อนจ้ะตรงนี้ เดี๋ยวตรงใดหลายๆ พี่หนูสิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนี่จ้ะ งามงาม นี่เดี๋ยว เอาไง Ja, sehr viel und sehr schön. Langsam laufen, langsam, gell? เบิ่งแน่ทุกคนพุ้นน่ะ ทุกคนมันงามแหม พี่หนูก็อยากให้เบิ่งพ่อใหญ่มานำเลยจ้ะ
Ja, da hat's auch.
Ja, genau, du langsam laufen, ne? Mach nicht kaputt meine, ha? Meine Liebling. พุ้นน่ะ สีขนืดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทุกคนทางในพุ้นน่ะ โอ้ย ชัดเอ้ย Sehr, sehr schön, weißt du? Wann große Gruppe du last für ich machen Video, gell? พุ้นน่ะจ้า ทุกคน เดี๋ยวพี่หนูพาไปเอาจ้ะ นั่งบ่ได้ น้ำก็หลาย อยู่ในน้ำบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแน่ นี่ อึบ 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 นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลยเบิ่งแน่ เนี่ย กอนี่แหม นี่แหม ป๊าด ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งนะ นั่น พี่หนูใส่เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งแน่ พี่น้อง งามบ่ ปานดอกไม้ พุ้นน่ะ โอ้ย เถอะ เถอะ Warten ganz Schatz, ich mache ein gut Video für FC. ฝนก็มาแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ ไป เก็บ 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 มาทางนี้จ้ะ เบิ่งนี่ นี่หมด พุ้นน่ะทุกคน ทางในพุ้นน่ะ งามงาม เห็นบ่ พี่แม่ นี่แม่ เบิ่งแน่ โอ้ย โอ้ยเนาะ So viel, gut schauen, บาซู บาซู warten, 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 ich Schatz, bitte. เดี๋ยวพี่หนูแหวกน้ำตรงนี้ โอ้ย อยากเก็บหลาย พ่อใหญ่ลาวอยากเก็บจ้ะ บอกให้ถ่าเฮ็ดวิดีโอเนี่ยก็บ่ ให้ลาวเก็บเลยจ้ะ เต็ม ต่อ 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 ยกออกไป ทุกคน
Na gut, dann kannst du Licht machen, gell?
Wenn du nimmst, du machen so, du nicht so. Nicht sehen, weißt du?
Ich sehe das schon.
เออ นี่จ้ะทุกคน เอา มาคัน Genau. ใบบังดอกเบิด บ่ให้คนเห็นเนาะ Yes, ach so. พี่หนูเหยียบเห็ดแล้วจ้ะ
Die auch.
Noch eine mehrนั่น Genau. โอเค เบิ่งแน่จ้ะทุกคน อยู่ในฮูพุ้นจ้ะ เบิ่งพี่หนูสิเอาจังไดนี่ เออ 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 อยู่ในฮู อึบ นั่น บัง บัง อึบ อึบ เออ เบิ่งแน่ <laughs> งาม เออ นั่น อีก อึบ อึบ นั่น เต็มอยู่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกจ้ะ Ja. Genau. Yes. Ich kann machen zu Hause putzen, ich kann machen später. Ist okay so. Ja, genau. Yes. มุนอุ้ยปุ้ย <laughs> ว้าย พี่อีกทุกคน นี่ โอ้ย เอาดอกมันใหญ่ก่อน โอ้ย หักแล้ว หักแล้ว อ่ะ ไป เอาเนาะ จักหน่อย พุ้นน่ะ นี่อีกเบิ่งเนี่ย งาม งาม อึบ มีโก นี่ยังบ่ใหญ่ เต็มเลยพุ้น เป็นแพเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นแพเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวพี่หนูจะพาทุกคนมาเก็บเด้อจ้ะเด้อ เอาไว้นี่ละ บ่มีคนฮู้ดอกจ้ะหม่องนี่ จ่งไว้ก็เหลือจ้ะ พ่อใหญ่ยังเก็บอยู่จ้ะ เบิ่งดู เราเห็นหลายแล้วว่ะ หลายแท้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มเลยจ้ะ ถ้าเอาจริงๆ อ่ะ ให้มันใหญ่หมดอ่ะ เต็มกะต่าเลยจ้ะ นี่จ้า พี่หนูสรุปผลงานให้เบิ่งจ้า เต็มกะต่าน้อยพี่หนูคือเก่าจ้า หมานคือเก่าจ้า นี่จ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่หนูไปบ้านก่อนจ้า หมานคือเก่า แล้วก็เห็ดงามมากจ้า มื้อนี้จ้า ทุกคนจ้า เดี๋ยวพี่หนูสิโชว์ดอกนี่ไหม ทุกคน เนาะ ไปบ้านกันจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า บ๊ายบายจ้า